ค่ะ ก็ในส่วนในรายวิชาฟิสิกส์นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เล่มที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด หน่วยสุดท้ายแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด เราจะเรียนในหัวข้อที่มีชื่อว่าไฟฟ้ากระแสนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ในเรื่องของไฟฟ้ากระแสมีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระได้ กระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำ ความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำความเร็วรอยเลื่อนของอิเล็กตรอนอิสระ ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนในลวดตัวนำ พื้นที่หน้าตัดของลวดตัวนำ และคำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ หัวข้อที่สองนะคะ นักเรียนสามารถทดลองหรืออธิบายกฎของโอห์ม และก็อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความต้านทานกับความยาว พื้นที่หน้าตัด สภาพต้านทานของตัวนำโลหะที่อุณหภูมิคงตัว และคำนวณปริมาณต่างๆ รวมทั้งอธิบายและคำนวณความต้านทานสมมูล เมื่อนำตัวต้านทานมาต่อกันแบบอนุกรมและแบบขนาน เพราะฉะนั้นในเรื่องของไฟฟ้ากระแสเนี่ย เราจะมีการต่อกันแบบอนุกรมและแบบขนานด้วยนะคะ ต่อมาในหัวข้อถัดมานะคะ สามารถอธิบายและคำนวณค่า อี เอ็ม เอฟ ของแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง รวมทั้งอธิบายและคำนวณพลังงานไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้านะคะ คำนวณ อี เอ็ม เอฟ สมมูล อี เอ็ม เอฟ สมมูลจากการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมและแบบขนาน รวมทั้งคำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องในวงจรไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งประกอบด้วยแบตเตอรี่และตัวต้านทานนะ ต่อมาหัวข้อสุดท้ายนะคะ อธิบายการเปลี่ยนพลังงานทดแทนเป็นพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งสืบค้นและอธิบาย เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่นำมาแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการทางด้านพลังงานไฟฟ้า โดยเน้นด้านประสิทธิภาพและความคุ้มค่าด้านค่าใช้จ่าย อันนี้คือหัวข้อที่หลังจากที่เราเรียนในส่วนของไฟฟ้ากระแสไปแล้ว เราต้องรู้นะคะ มาในสไลด์อันแรกหัวข้ออันแรก ก่อนที่จะขึ้นไฟฟ้ากระแส เราต้องมารู้จักคำว่ากระแสไฟฟ้าก่อนนะคะ keyword ตัวแรกคือคำว่ากระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าหมายถึงอะไรนะคะ กระแสไฟฟ้าหมายถึงการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำหรือตัวนำอื่นๆ ซึ่งมีปริมาณประจุไฟฟ้าที่ผ่านตัวนำในหนึ่งหน่วยเวลานะคะ กระแสไฟฟ้าจะมีสองชนิด อันที่หนึ่งคือกระแสไฟฟ้าตรง และอันที่สองคือกระแสไฟฟ้าสลับ กระแสไฟฟ้าตรงดังรูปด้านล่างซ้ายนะคะ จะมีทิศทางการไหลในทิศเดียวตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นรูปหลอดไฟ อันนี้เป็นรูปแบตเตอรี่ ทิศทางการไหลจะเป็นการไหลแบบ one way แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นกระแสไฟฟ้าสลับจะกลับทิศไปมาทุกครึ่งรอบการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นครึ่งรอบนะ ครึ่งรอบของการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือความแตกต่างระหว่างไฟฟ้ากระแสตรงกับกระแสสลับ อ่ะทีนี้ keyword ต่อมาก็คือว่าเป็นเรื่องของการนำไฟฟ้า นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าการนำไฟฟ้าอะไรบ้างที่เป็นนำไฟฟ้าและอะไรบ้างที่ไม่นำไฟฟ้านะคะคำว่ามันเป็นการนำไฟฟ้าเนี่ยหมายถึงกระแสไฟฟ้ามีกระแสไฟฟ้าในตัวกลาง ไม่ว่าจะเป็นตัวกลางอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมีแสดงว่ามันสามารถนำไฟฟ้าได้ ซึ่งขณะมีการนำไฟฟ้าในตัวกลางเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ของพาหะนำประจุในตัวกลางนั้น เราเรียกว่าวัตถุตัวกลางนั้นว่าตัวนำไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวนำหรืออ่ะว่าเป็นวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถนำไฟฟ้าได้ วัตถุนั้นจะกลายเป็นตัวนำไฟฟ้า ภาพล่างนะคะจะเป็นอ่ากอไก่ไม่มีสนามไฟฟ้าขอไข่คือมีสนามไฟฟ้า มันหมายถึงอะไร เขาบอกว่าอิเล็กตรอนอิสระนะคะในในส่วนของตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนอิสระ ซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยที่หลุดจากวงโคจรรอบนิวเคลียสหลุดออกมาแล้วก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อมาการเคลื่อนที่แบบบราวน์การเคลื่อนที่แบบบราวน์คือการเคลื่อนที่แบบไร้ระเบียบไม่มีทิศทางแน่นอนของอิเล็กตรอนอิสระ ซึ่งเคลื่อนที่ไปได้ทั่วแท่งโลหะดังภาพกอไก่ อันนี้คือไม่มีสนามไฟฟ้า ก็คือเป็นการเคลื่อนที่แบบกระจัดกระจายหรือเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบบราวน์ทีนี้ต่อมา keyword ถัดมาคือคำว่าความเร็วรอยเลื่อนความเร็วรอยเลื่อนหมายถึงอะไร ความเร็วรอยเลื่อนหมายถึงความเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่ลับของอิเล็กตรอนอิสระในทิศตรงกันข้าม ต้องใช้คำว่าทิศตรงกันข้าม ครูเมย์วงตรงไหนตรงนั้นคือ keyword มันคือสำคัญนะคะ ทิศตรงข้ามกับทิศของสนามไฟฟ้าอ่ะสนามไฟฟ้าซึ่งเกิดจากสนามไฟฟ้าดังรูป อันนี้ภาพขอไข่คือมีสนามไฟฟ้านะคะ ความเร็วรอยเลื่อนเขาใช้สัญลักษณ์เป็นตัว วี ดี นะคะถัดมาเราก็จะมารู้จักกฎของโอห์ม แน่นอนเรากฎของโอห์มเราเรียนตั้งแต่ระดับม.ต้น ประถมม.ต้นมาแล้วนะคะ กฎของโอห์มมีสัญลักษณ์อะไรบ้างที่มีปริมาณตัวสมการอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ V I R นะคะ สามตัวนี้มีความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ มันคือความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้ากับความต่างศักย์ กระแสไฟฟ้าคือตัว I ความต่างศักย์คือตัว V และ R คือตัวต้านทานนะคะสามตัวนี้เป็นกฎของ O โอห์มนะคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะ V เขาก็ให้มาเป็นในรูปของสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายมือนะคะ V I R หรืออะไรก็หรือหนูจะจำแค่ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันก็สามารถย้ายข้างสลับกันไปกันมาได้ มันคืออันเดียวกันแต่คือเขาเขียนแผนภาพให้รู้และให้เข้าใจง่ายนึกภาพออกเฉยๆ กฎของโอห์มหรือ Ohm's Law นะคะ เขาบอกไว้ว่าถ้าอุณหภูมิของลวดตัวนำคงตัว กระแสไฟฟ้าที่ผ่านลวดตัวนำจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความต่างศักย์ระหว่างปลายทั้งสองของลวดตัวนำนั้นนะคะ เอาง่ายๆก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ V คือค่าความต่างศักย์ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอในโจทย์คำนวณใน part ถัดไป ก็คือในคลิปถัดไปนะคะ มีหน่วยเป็นโวลต์ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ใช่หน่วยเป็นโวลต์ แต่มันเป็นความต่างศักย์นะ นักเรียนจะต้องแปลงให้มันเป็นหน่วยเป็นโวลต์ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้มา ต่อมา I I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ตัว A ใหญ่นะคะ R คือความต้านทานของตัวนำมีหน่วยเป็นโอห์ม เพราะฉะนั้น V เท่ากับ ไอ อาร์ คือกฎของโอห์ม ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปหาค่าความต่างศักย์ กระแสไฟฟ้าแล้วก็ความต้านทาน ทีนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราไม่ได้คุ้นเคยก็คือตัว R นะคะ ที่เราเจอกันบ่อยๆในบทเรื่องไฟฟ้ากระแสเนี่ยตัว R มีความสำคัญตัว R คือตัวต้านทาน ตัว R ตัวต้านทานมันจะมีหลากหลายหลากหลายชนิด ซึ่งจะเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแตกต่างกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเรื่อง การอ่านค่าความต้านทานจากแถบสี โดยปกติแล้วในบางปีเนี่ยการออกข้อสอบของกระทรวงศึกษาธิการ หรือออกข้อสอบตามที่เราจะไปสอบทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนโควต้ามหาลัยต่างๆนะคะ ค่า R หรือแถบสีเนี่ยไม่ค่อยได้บอกมา หรือถ้าเกิดมีบอกมาก็อาจจะบอกมาแบบเป็นหลักๆเฉยๆแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นให้เราให้เราเข้าใจแล้วเราทำความเข้าใจหรือจำเข้าไปเอง แถบความต้านทานนะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่แถบ ซึ่งเราเรียนในระดับชั้นม.ปลาย ถามว่ามันมีอีกไหม มันมีอีกในระดับที่เป็นมหาลัยหรือระดับที่มันสูงขึ้นนะคะ แถบที่หนึ่งเราจะนับจากแถบที่มันอยู่ใกล้แท่งมากที่สุดหรือใกล้แท่งลวดนะคะ แถบที่หนึ่งบอกเลขหลักสิบ แถบที่สองบอกเลขหลักหน่วย แถบที่สามบอกรูปเลขยกกำลังสิบที่จะต้องคูณกับสองตัวแรกก็คือคูณกับแถบที่หนึ่งกับแถบที่สองนะคะแถบที่สี่บอกค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน คำว่าค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนหมายถึงว่า อ่า มันจะมีบวกลบ แล้วก็เป็นตัวเลขแล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่สี นักเรียนจำสีหลักๆ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงหรือส้มแดงก็ได้ อ่ะ ม่วงนะคะ ม่วง ครามน้ำเงิน เขียวเหลืองส้มแดง อ่ะ โอเค สีรุ้งเจ็ดสี แล้วก็สีดำนะคะ กับสีขาว เราจำแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือมันจะเป็นผสมผสมสีไปเอง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดง โทนสีที่มันใกล้กันคือให้มันอยู่เดียวกัน สีดำโดยปกติแล้วดำมืด ถ้าเป็นความสว่างก็คือแถบศูนย์ หมายเลขศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวโดยเซนส์แล้วศูนย์ ศูนย์คือสีดำ สีขาวนี่คือสว่างมากเป็นเลขเก้านะคะ ทีนี้ต่อมาดำกับแดงนะคะ เจอกันผสมกันจะกลายเป็นสีน้ำตาล อ่า สีนี้มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้ว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไล่ได้ละ ไม่ต้องมานั่งจำนะคะ ทีนี้พอเราได้สีครบแล้ว มันก็จะมีอีกสองสีที่มันแตกต่างกัน คือสีทองแล้วก็สีเงิน ซึ่งไม่มีหมายเลขนะคะ แต่เราให้ใส่ไว้มันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อัน ต่อมาทองกับเงินไปแล้ว เหลืออีกหนึ่งสีก็คือสีเทา สีเทาจะได้จากสีดำนะคะ กับสีขาวผสมกัน ก็เลยจะกลายมาเป็นสีเทา เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นการผสมแม่สีได้ละสีหลักๆ ไม่ต้องไปนั่งจำอะไรเลยนะคะ สีรุ้งเจ็ดสี แล้วเราก็ดูเลย สีดำกับสีขาว หัวท้าย ปิดหัวท้าย ดำกับแดงนะ เจอกันเป็นน้ำตาล ดำกับขาวเจอกันเป็นเทา แล้วก็เพิ่มอีกสองสีคือสีทองกับสีน้ำสีเงินนะ ตัวเลขแถบหนึ่งเหมือนกัน แถบสองเหมือนกัน แถบที่สามบอกแล้วว่ามันคือเลขยกกำลัง ตัวนี้จริงๆมันคือสิบกำลังศูนย์ ซึ่งมันก็คือหนึ่งนะคะ ก็ไล่ไปตามตัวเลขยกกำลังเลยนะ สิบกำลังศูนย์กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามกำลังสี่กำลังห้ากำลังหก มีแค่กำลังหก เจ็ดแปดเก้าไม่มี แล้วก็กำลังลบหนึ่งลบสอง สีทองกับสีเงินคือกำลังติดลบนะคะ ต่อมาแถบที่สี่ แถบที่สี่จะบอกค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน จะเริ่มตั้งแต่หมายเลขหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดนักเรียนจำได้ก็ไม่มีปัญหา อ่ะ เราก็ได้ตารางมาแล้ว ทีนี้วิธีการอ่านอ่านอย่างไร วิธีการอ่านเราจะไปอ่านใน part ของคำนวณ แต่เราอธิบายหน้าตาก่อนว่ารูปร่างตารางในการอ่านค่าความต้านทาน มันมีข้อมูลโดยประมาณนี้นะ สไลด์ถัดมาคือความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าความกับความต่างศักย์ในหัวข้อสภาพต้านทานไฟฟ้าและตัวนำ สภาพต้านทานเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวแบบนี้ค่ะ คล้ายๆตัว P แต่เป็นตัว P แบบยึกยือหน่อยก็คือเราจะเรียกว่าตัวโรนะคะ สภาพต้านทานไฟฟ้าหมายถึงอะไร อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความต้านทานแสดงว่ามันจะ ทำให้มันฝืดมันหนืดหรือทิศทางตรงกันข้าม สภาพความสภาพต้านทานไฟฟ้าหมายถึงความต้านทานไฟฟ้าต่อหน่วยความยาวของวัสดุที่มีพื้นที่หน้าตัดคงตัว คำว่าพื้นที่หน้าตัดคงตัวหมายถึงว่าเวลาเรามีวัตถุอะไรก็แล้วแต่อันนี้สมมติเป็นลวด เราตัดในแนวขวาง เขาเรียกว่าพื้นที่หน้าตัด แต่ถ้าเกิดสมมุติหนูจะตัดแบบ อ่ะตัด ตัดแบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยม เขาก็จะตัดตามเส้น เวลาเราเราต้องการลวดความยาวเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ นักเรียนก็คงจะต้องตัดแบบที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็คงไม่มีใครมาแบ่งเส้น แบ่งครึ่งเส้นลวดในแนวนอนนะ อ่ะ โอเค สภาพต้านทานไฟฟ้ามาแล้วต่อมาสภาพนำไฟฟ้าคืออะไร สภาพนำไฟฟ้าคือความนำไฟฟ้าต่อพื้นที่หน้าตัดของวัสดุซึ่งยาว หนึ่ง เมตร เขาจะเทียบกับ หนึ่ง เมตรเท่านั้น และมีพื้นที่หน้าตัดคงตัวที่ หนึ่ง ตารางเมตร คำว่า หนึ่ง ตารางเมตรหมายถึงว่ากว้าง หนึ่ง เมตร ยาว หนึ่ง เมตร เราเรียกว่าพื้นที่หน้าตัด หนึ่ง ตารางเมตร นะ เนื่องจากความต้านทานในเครื่องหมายคำพูดนะคะ เขาก็จะเอาไปเขียนเป็นความสัมพันธ์ ซึ่งจะกลายมาเป็นสมการทางด้านล่าง อ่ะ ทีนี้ความสัมพันธ์คือยังไง เนื่องจากความต้านทานเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความยาว R จะแปรผันตามความยาว R คือตัวต้านทานจะแปรผันตามความยาว ยาวมาก R มาก ยาวน้อย R น้อยนะคะ และเป็นสัดส่วนกับ สัดส่วนกับหมายถึงเป็นสัดส่วนกับพื้นที่หน้าตัด R แปรผกผันนะคะ กับ หนึ่ง ส่วน A A A ในที่นี้คือ area นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสมการ R เท่ากับ rho คูณกับ L ส่วนด้วย A สัญลักษณ์ตัวนี้คือ L นะ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะคะ R คืออะไรคะ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม L คืออะไรคะ L คือความยาวมีหน่วยเป็นเมตร rho คือสภาพต้านทาน ต้องใช้คำว่าสภาพนะ มีหน่วยเป็นโอห์มเมตรนะคะ A คือพื้นที่หน้าตัดมีหน่วยเป็นตารางเมตร ก็คือเมตร square หรือเมตรยกกำลังสอง ในหัวข้อถัดมานะคะ พลังงานในวงจรไฟฟ้า เรามารู้จักคำว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าและความต่างศักย์ ความต่างศักย์เรารู้แหละว่ามันคือตัวสัญลักษณ์ V แต่แรงเคลื่อนไฟฟ้าคืออะไร แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะคล้ายๆตัว E นะคะ แบบนี้ แรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อี เอ็ม เอฟ F หมายถึงพลังงานของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าต่อหนึ่งหน่วยประจุที่เคลื่อนที่ผ่านแหล่งกำเนิดไฟ เวลาครูเมย์ออกข้อสอบครูเมย์ก็จะให้ความหมายมา แล้วก็จะให้ keyword มาว่ามันคืออันไหน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสามารถเดา keyword ได้นะคะ จากนิยามที่ครูเมย์เคยบอกว่าวิธีการดูสมการกับนิยามดูยังไงที่เราเราไม่ต้องมานั่งท่องจำเราแค่รู้เฉยๆว่าไอ้สัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันมันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ เขาบอกว่า ทิศของแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสตรงจะมีทิศชี้จากขั้วลบไปยังขั้วบวกขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงเสมอ อันนี้เราต้องจำไว้นะคะ จากภาพซ้ายมืออันนี้คือเป็นภาพวงจร I คือกระแสไฟฟ้า R คือความต้านทาน อันนี้คือสัญลักษณ์เป็นหยักสามหยัก มันจะมี R เล็ก R ใหญ่แล้วแต่ก็คือความต้านทาน ต่อมาตัวนี้คือแบตเตอรี่นะคะ แต่แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่นั้น ก็คือสัญลักษณ์ตัวคล้ายๆตัว E นะ แต่มันไม่ใช่ตัว E นะคะ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับความต่างศักย์บวกกับกระแสไฟฟ้าคูณกับความต้านทาน ซึ่ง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 ไอ้ I ตัวเนี้ยมันก็สามารถย้ายข้าง หรือแยกเป็นสมการใหม่ก็คือ I เท่ากับ epsilon นะคะ เราจะเรียกเป็นตัว epsilon ก็ได้ ส่วนด้วย R บวก R R ใหญ่บวก R เล็ก ความต่างศักย์หมายถึงพลังงานศักย์ไฟฟ้าต่อหน่วยประจุที่ประจุไฟฟ้าถ่ายโอนให้ชิ้นส่วนต่างๆของวงจรไฟฟ้าระหว่าง สอง จุดนั้น U เท่ากับ คิว วี นะคะ U คือพลังงานไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าคือ Q ความต่างศักย์คือ V ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เราเรียกว่า epsilon ศูนย์ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างนี้อย่างเดียวเราเรียกว่า epsilon เฉยๆนะ บางคนก็เรียก E เพื่อแบบความแบบเข้าใจง่าย แต่ E เนี่ยมันก็จะไปซ้ำกับสนามไฟฟ้า อ่ะทีนี้ต่อมาพลังงานไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้าแยกคำกันนะ พลังงานไฟฟ้าก็คือประประจุไฟฟ้าที่ได้รับจากแบตเตอรี่หาได้จาก W เท่ากับ Q epsilon นะคะ กำลังไฟฟ้าก็คือตัว P มันมาจากคำว่า power นะ power คืออัตราการรับหรือการถ่ายโอนพลังงานเมื่อเทียบกับเวลาหรือพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับการสูญเสียไปในหนึ่งหน่วยเวลา เอาง่ายๆ คำพูดแบบเยอะแยะมาก กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับในกรอบของที่ครูเมย์ตีกรอบไว้ให้ กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับประจุไฟฟ้าคูณกับความต่างศักย์ กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับ กระแสไฟฟ้าคูณกับความต้านทาน กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับความต่างศักย์กำลังสองหารด้วยความต้านทาน P เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I I กำลังสอง R หรือเท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R คืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดนักเรียนเขียนก็จะเป็น P เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I กำลังสอง R เท่ากับ V กำลังสองส่วน R พยายามเขียนให้บ่อยๆ แล้วนักเรียนจะจำได้ มันจะมีความรู้สึกแบบคุ้นนะ เออ โอเค ฉันคุ้นนะ สมการตัวนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อมา เมื่อเราได้สมการมาแล้ว เราจะมาวิเคราะห์วงจรกระแสไฟฟ้าเบื้องต้นนะคะ วงจรกระแสไฟฟ้าเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะสอนในการคำนวณ เดี๋ยวครูมีจะมีตัวอย่างแบบละหนึ่งอันให้นะคะ วงจรไฟฟ้าทุกวงจรเนี่ยจะประกอบด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งเรารวมเรียกว่าโหลดนะคะ จากภาพนะ ก็จะมีการต่อแบบขนาน การต่อแบบอนุกรม อันนี้คืออนุกรมนะ อันนี้คือการต่อแบบขนาน อ่า บางอันก็ขนาน บางอันก็อนุกรม ก็คือแล้วแต่บางอันก็ บางวงจรก็จะมีทั้งขนานและอนุกรมรวมกัน <coughs> ทีนี้ วงจรเนี้ย ถ้ามันเป็นวงจรที่มันมาครบแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เขาให้คำนวณหา ถ้าเกิดสมมติโจทย์ให้คำนวณหา จงหากระแสไฟฟ้าซิ จงหาแรงเคลื่อนไฟฟ้าซิ จงหาความต้านทานรวมภายนอกซิ จงหาความต้านทานรวมภายในซิ มีสี่ตัวเนี้ย เราจะคำนวณหาได้จากสมการ I เท่ากับ epsilon ส่วนด้วย R ใหญ่บวก R เล็ก ตัวนี้นะเป็นสมการกาดอกจันไว้นะคะ กาดอกจันไว้ ตอนนี้เรามีเครื่องมือแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ แต่เราจะเอาไปใช้ยังไง สมการตัวนี้จะใช้ต่อเมื่อว่าเราจะพิจารณาหรือคำนวณค่าวงจรไฟฟ้า ซึ่งประกอบด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้าสายไฟอุปกรณ์นะคะ ถ้ามีเป็นลักษณะภาพวงจรเนี่ยครูเมย์ถามหาอะไร นักเรียนสามารถหยิบสมการตัวนี้ไปใช้ได้เลย อ่ะ ทีนี้ พอมันเริ่มเข้าวงจรแล้ว มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้วัดค่าต่างๆ ไม่ค่า ไม่ว่าจะเป็นค่ากระแสไฟฟ้าความต่างศักย์หรือความต้านทาน ซึ่งอุปกรณ์เนี้ยเราจะเรียกว่า แกนวานอมิเตอร์นะคะ แกนวานอมิเตอร์มันก็จะเอามา อ่า ไม่ ไม่เรียก ไม่ได้เรียกว่าแกนวานอมิเตอร์ แต่ละอย่างจะมีการวัดของมัน ซึ่งบาง บางเครื่องเนี้ยสามารถวัดได้หมดทุกอัน เรามาดูอันหลักๆก่อน อันที่เราจะใช้วัดค่ากระแสไฟฟ้าคือตัว I นะคะ ก็คือแอมมิเตอร์นะ ต่อมา วัดความต่างศักย์ V นะคะ เราเรียกว่าโวลต์มิเตอร์ เวลาครูเมย์สอบครูเมย์มีรูปมาให้นะคะ แล้วครูเมย์ก็ให้เติมว่า แอมมิเตอร์วัดอะไร โวลต์มิเตอร์วัดอะไร ความต่างศักย์วัดอะไร แล้วก็โอห์มมิเตอร์นะคะ ใช้วัดความต้านทาน อันนี้คือตัว R แล้วแกลวานอมิเตอร์ล่ะ ทำอะไรได้บ้าง แกลวานอมิเตอร์ ถ้าเอา อ่า มาต่อแบบขนาน กับแอมมิเตอร์จะใช้วัดกระแสไฟฟ้าได้ ถ้าเอามาต่อแบบอนุกรมจะใช้วัดความต่างศักย์ได้ ถ้าเอามาต่อกับโอห์มมิเตอร์นำตัวต้านทานปรับค่าได้และแบตเตอรี่มาต่ออนุกรมจะใช้วัดความต้านทานได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้วัดนะ อ่ะทีนี้แล้วถ้าเกิดคุณเมย์ขาหนูอยากคำนวณหาค่าไฟฟ้าที่บ้านหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราจะคำนวณหาจาก อันไหนได้บ้างนะคะมันก็จะมีสมการในการคำนวณก็คือเป็นพลังงานไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้าอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยมันจะมีตัวประกอบต้านทานเป็นหลักก็คือตัว R นะคะมันก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านและพลังงานไฟฟ้าจะเปลี่ยนรูปแบบตามอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นเช่นพลังงานความร้อนเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งในสมการในอุปกรณ์พวกนี้เราจะหาได้จากสมการ ดับเบิลยู เท่ากับ I กำลังสอง R ทั้งหมดคูณ T หรือเท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R ทั้งหมดคูณ T แต่ละตัวคืออะไรบ้าง W คือพลังงานที่ใช้ไปมีหน่วยเป็นจูลถ้าโจทย์ให้มาก็เอามาใช้ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้มาเดี๋ยวเราก็จะหาค่าจากสมการตัวอื่นแล้วก็มาแทนค่า อันนี้คือใน part ของส่วนทฤษฎีนะคะเรายังไม่ได้อธิบายเรื่องคำนวณคำนวณจะเป็นในคลิปถัดไป I I คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมีหน่วยเป็นแอมแปร์ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม V คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์และ T เวลามีหน่วยเป็นวินาทีอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยตามด้านล่างตามด้านหลังของ หน่วยหลักของมันหน่วยเขาเรียกหน่วยฐานนะคะ ทีนี้กำลังไฟฟ้าคืออะไรก็ก็คือไอ้สมการที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้นะนะคือพลังงานไฟฟ้าที่ใช้หรือเปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลาหรืออัตราการใช้พลังงานไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า power นะคะ power คือ กระแสไฟฟ้ายกกำลังสองคูณด้วยความต้านทานหรือความต่างศักย์กำลังสองความต่างศักย์ square หารด้วยตัวต้านทานจึงกลายเป็นสมการ P เท่ากับ I กำลังสอง R ส่วนด้วย V กำลัง R หรือเท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R คือตัวนี้คุณเมย์ขา P คืออะไร P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ I คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมีหน่วยเป็นแอมแปร์ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม V คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ สมการโดยปกติแล้วครูเมย์จะอธิบายที่มาแต่เนื่องจากว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะครูเมย์ก็จะแบ่งไปในส่วนของคลิปที่มาของสมการนะแต่นั้นเดี๋ยวครูเมย์ครูเมย์จะแทรกใส่ไว้ทีหลัง อ่ะทีนี้การคำนวณหาพลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือการคำนวณหาค่าไฟจากไอ้สมการเมื่อกี้เราเอามาใช้เอามาใช้ยังไงเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถหาค่าไฟฟ้าได้จากในภาพนะคะค่าไฟหน่วยละสามบาทในเดือนกันยายนจะต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่เปิดแอร์เปิดโคมไฟเปิดพัดลมแอร์เนี่ยกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แต่เขาเปิดห้าชั่วโมงไฟเนี่ยหกสิบ หกสิบ วัตต์เขาเปิดสี่ชั่วโมงจะคิดยังไง ก็สมการเมื่อกี้เลยนะคะแต่ดัดแปลงนิดนึงก็คือว่า W W เท่ากับ P ส่วนด้วย หนึ่งพัน คูณด้วย T นะคะเราจะต้องเปลี่ยนพลังสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนหน่วยพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนกำลังไฟฟ้าแล้วก็เปลี่ยนหน่วยเวลาสาม step นะหนึ่ง สอง สามแต่เวลาบิลออกมาเนี่ยมันเป็นอ่าเขาไม่ได้ใช้คำนวณมือไม่ได้ไม่ใช่ manual เขาใช้เป็นระบบโปรแกรม อันที่หนึ่งคือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนจากหน่วยจูลเป็น unit นะคะเปลี่ยนกำลังไฟฟ้าจากวัตต์เป็นกิโลวัตต์เปลี่ยนหน่วยเวลาวินาทีเป็นชั่วโมงเพราะคงไม่มีใครมานั่งว่า ฉันใช้ เปิดทีวีเป็นระยะเวลา สี่พัน วินาทีมันก็คงไม่ใช่เพราะฉะนั้นขยายหน่วยให้มันใหญ่ขึ้นนะ วิธีการคำนวณจากสมการนะคะ P P ก็คือกำลังนะคะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะหารด้วย หนึ่งพัน จะต้องหารด้วย หนึ่งพัน เพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนไปเป็นกิโลวัตต์ได้แล้วก็คูณกับห้าก็คือเวลาที่ใช้ต้องเป็นชั่วโมงนะคะอันนี้ก็เหมือนกันมีกี่อันใส่มาให้หมดอันนี้แอร์อ่าแอร์อันนี้โคมไฟนะคะ หนูจะมีพัดลมมีอะไรหนูก็ใส่มาด้วยแล้วก็บวกกันเอ๊ะเราได้ หกจุดสองสี่ หน่วยนะมันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะกิโลวัตต์ก็คือหารพันชั่วโมงเรารู้แล้วนะ ทีนี้พอเราได้แล้วเราต้องเอาไปคำนวณหาต่อเพื่อจะคำนวณหาค่าไฟวิธีการหาค่าไฟก็คือจำนวนหน่วยคูณด้วยวันคูณราคาต่อหน่วยจำนวนหน่วยเมื่อกี้จากที่เราได้คือ หกจุดสองสี่ ในหนึ่งเดือนเขาคิดค่าไฟเป็นหนึ่งเดือนสามสิบวันราคาหน่วยค่าไฟจังหวัดชลบุรีเท่าไหร่ นะคะหน่วยหนึ่งสามบาทก็ใส่หน่วยสามบาทถ้าเราอยู่หอพักอาจจะไม่ใช่เรทสามบาทอาจอาจจะไม่ใช่เรทนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะได้คำตอบมาเป็น ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก ง่ายมากนะ อันนี้คือแบบเบสิกพื้นฐาน อ่า ต่อมาในรูปนะคะ ก็จะเป็นรูปวงจรไฟฟ้าในบ้าน หลังจากที่เราคำนวณเกี่ยวกับค่าไฟได้แล้ว เรามาดูรูปวงจรในบ้านว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่ไฟฟ้าจะเข้าไปเนี่ย ไฟฟ้าก็จะมีสายมานะคะ เวลาออกข้อสอบมีภาพมาให้ แล้วก็มีหมายเลข แล้วก็มีข้อความมาให้ว่าควรจะต้องเติมอะไร เสาไฟฟ้าหน้าบ้านจะมีมาตรวัดหน่วยไฟฟ้า สายกลางก็จะมาเลยนะ สายกลางตัวนี้ แล้วก็จะมีสายดิน บางบ้านก็มีสายดิน บางบ้านก็ไม่มีสายดิน แล้วก็มีแผงควบคุมไฟฟ้า บางคนก็เรียกคัทเอาท์ บางคนก็เรียก สวิตช์ใหญ่หรืออะไรก็ได้นะคะ หรือ safety cut ก็ได้นะ แล้วแต่บางบ้านก็จะติดติดไม่เหมือนกัน จากในแผงคุมไฟฟ้าเนี่ย ก็คือจะมีจุดใหญ่ควบคุม ก็จะมีแบบจุดหลายหลายตำแหน่ง บ้านใครมีห้องหลายอัน หรือแบบมีมีการใช้ไฟในหลายๆจุด มันก็จะต้องมีแยกไว้ในลักษณะแบบทางด้านขวามือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงจรไฟฟ้า <coughs> อ่ะ ทีนี้จากภาพเมื่อกี้เอามาตีเป็นในลักษณะ flowchart เพื่อให้เห็นได้เข้าใจง่าย อันที่หนึ่งนะคะ step ที่หนึ่งมาตรวัดไฟ หน้าตาเป็นหน่วยแบบนี้ ใครไม่จ่ายค่าไฟเขาก็จะเรียก เขาก็จะมาตัดหม้อไป ก็ไอ้ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า อ่า หม้อไฟ มาตรวัดหน่วยไฟฟ้าจะเป็นสาย L สาย N ก็ได้ แล้วก็จะผ่านเข้าแผงควบคุมไฟฟ้า เสร็จปุ๊บก็จะผ่านเข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มันก็จะมีสาย มีสากสายกลางสายตัดตัวตัดวงจร ตัวนี้อันนี้ไม่ออกข้อสอบนะ ส่วนใหญ่นักเรียนสังเกตเห็นสายดิน แต่พอเอาเข้าจริงๆสายดินบางอันมันก็ไม่มี ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าบางบ้านจะใช้หรือไม่ใช้ ที่มันเป็นสามตาแล้วแบบเฮ้ยในปลั๊กอะที่มันเป็นสาม สามรู เอ่อ สามรู บางอันคนเขาก็ตัดปลั๊กตัวที่สาม เอ่ แท่งแท่งเหล็กอันที่สามไป อ่ะ ทีนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้า เรารู้แล้วค่าไฟคิดยังไง การเดินสายไฟในบ้านเริ่มจากจุดไหน แล้วถึงจะมาใช้เป็นพวกอุปกรณ์ ต่อมาก็เป็น step ในของพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะ ไปเป็นรูปแบบอื่นๆ แบ่งออกเป็นสามประเภทที่เราใช้กันในบ้านเรือน อันที่หนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสง ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟไฟฉายอะไรทุกอย่างเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงสว่าง อันที่สองเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อน ต้องเสียบไฟความร้อนถึงจะออก เช่นหม้อหุงข้าว เครื่องทำกาแฟไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปังแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาอันที่สามเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกล พลังงานกลจำไว้เลยว่ามันจะมีมอเตอร์ หรือที่แบบว่ามันหมุนหมุนได้ เช่น เครื่องปั่น เครื่องดูดฝุ่นนะ ไดร์เป่าผมนะ พัดลม แล้วก็สว่าน อันนี้คือยกตัวอย่างมาเฉยๆ คือเราสามารถแบ่งได้ว่ามันเป็นสามประเภทนะ อ่ะทีนี้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไฟฟ้าไม่มีอ่ะเราเอ่อเราจะใช้อะไรที่แบบมันสามารถทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้หรือสร้างขึ้นมาได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งกระแสไฟฟ้ามันหมดหรือแบบเราไม่สามารถสร้าง แบบอ่าไม่มีกระแส ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถสร้างได้เองได้นะคะ อันที่หนึ่ง พลังงานความร้อนใต้พิภพก็คือการทำเอาน้ำร้อนที่อยู่ใต้ดินไปผ่านกระบวนการจนได้ไอ น้ำแล้วก็ไปหมุนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้นะต่อมาอันที่สองพลังงานแสงอาทิตย์อันเนี้ย โซลาร์เซลล์หรือเซลล์สุริยะก็ได้ อันที่สามพลังงานลม แต่อันเนี้ยค่อนข้างจะใช้ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ด้วย กังหันลมเปลี่ยนพลังงานจลน์นะคะ ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า อันที่สี่จะเป็นพลังงานน้ำมาสร้างกระแสไฟฟ้าก็ได้ หรืออันที่ห้าเป็นพลังงานชีวมวลก็ได้ เวลาสอบครูเมย์จะมีข้อความมาให้ แล้วก็ให้เอาพวกตัวอักษรหนาพวกนี้ไปเติม อันนี้คือในส่วนของทฤษฎี จบค่ะ ในส่วนของทฤษฎีในหัวข้อไฟฟ้ากระแส